พรรคเพื่อไทยเองนั้นค่อนข้างสงวนท่าทีทีเดียวนะครับวันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะครับว่าการตั้งข้อสังเกตไม่ว่าจะเป็นของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หรือสื่อมวลชนว่าเป็นการสกัดไม่ให้คุณทักษิณออกจากเรือนจำในช่วงเลือกตั้งนั้นพรรคเพื่อไทยไม่อยากจะหยิบประเด็นนี้ไปขยายความในเชิงการเมืองแม้ข้อสังเกตจะเป็นสิ่งที่สังคมสามารถตั้งคำถามได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นประจวบเหมาะในวันเดียวกับสัญญาณการเข้าสู่ช่วงเลือกตั้ง จึงไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีนัยยะทางการเมืองที่ต้องจับตาแต่พรรคเพื่อไทยจะติดตามกระบวนการยุติธรรมอย่างใกล้ชิดว่าเป็นประเด็นดังกล่าวจะนำไปสู่การตรวจสอบหรือความคืบหน้าอย่างไร แม้จะยอมรับว่ามีความผูกพันและสนิทสนมกับครอบครัวชินวัตรแต่สิ่งสำคัญคือสถานการณ์นี้ต้องมองอย่างเข้าใจและเห็นใจ ปัญหาทั้งหมดจุดเริ่มต้นมาจากการรัฐประหารครับ
พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับว่ามีความสนิทสนมนะครับมี หัวใจที่เชื่อมต่อนะครับกับทางครอบครัวของท่านทักษิณชินวัตรของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น เรามองด้วยความเห็นใจนะครับและเข้าใจ นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ เรา รู้อยู่เต็มอกว่ากระบวนการเนี่ยมันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากการปฏิวัติรัฐประหารนะครับทั้งคตส.นะครับทั้งการรื้อฟื้นคดีในสมัยของ ท่านพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ย ความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นกับสังคมเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเกิดความกระจ่างชัดในที่สุดนะครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องถูกปฏิบัติอย่างเสมอภาคนะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีกระบวนการในการติดตาม การทำงานแล้วก็คดีความต่อไป
วันนี้คนเพื่อไทยออกมาให้ความเห็นเยอะเป็นพิเศษนะครับคุณก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณเป็นสิ่งที่เกินจะรับศาลฎีกาตัดสินจำคุก1ปีซ้ำไม่หักวันที่เคยถูกคุมขังในโรงพยาบาลตำรวจเลย อัยการอุทธรณ์คดี 112 ทั้งที่ก่อนหน้าคณะทำงานที่มีอัยการสูงสุดคนปัจจุบันเป็นหัวหน้าคณะมีมติไม่อุทธรณ์8-2และทำให้หมดสิทธิ์ขอพักโทษจากการจองจำ ถูกศาลฎีกาพิพากษาให้ชำระภาษี 17,600 ล้านบาททั้งที่ศาลภาษีชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษา ให้ไม่ต้องจ่ายภาษีการกระทำต่อคุณทักษิณถูกมองว่ามาแบบซีรีส์ที่มีการจัดวางขัดต่ออารมณ์และความรู้สึกของคนทั่วไปเป็นอย่างมาก คุณก่อแก้วบอกว่าผลักไสไล่ส่งเอาคนที่ทำประโยชน์ให้ประเทศมากๆไปอยู่ต่างประเทศและขังคุกเอาพวกเฮงจุดๆมาบริหารประเทศสงสารประเทศไทยพอได้หรือยังครับ